ก่อนที่จะไปเริ่มสร้างเว็บไปเริ่ม edit content อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูการตั้งค่าพื้นฐานก่อนนะครับ ที่แผงเมนูด้านซ้ายเช่นเคยนะครับ จะมีเมนูที่บอกว่าเป็นการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ เป็นฟันเฟืองตัวนี้นะ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเจอเมนูต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ ก็คือการปรับแต่งโค้ดเองนะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมี สอง ส่วนคือการใส่โค้ดสำหรับทุกๆหน้าบนเว็บของเรานะครับ กับข้างล่างคือการใส่โค้ดเฉพาะหน้านะ ซึ่งเฉพาะหน้าเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเรากำลังอยู่หน้าไหนนะครับ อันแรกนะครับก็คือใส่ เอช ที เอ็ม แอล นะสำหรับส่วน header นะครับ ส่วนหัวเนี่ยก็คือ header นะครับ ตัวนี้คือใส่ไปที่ body เยอะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการใส่ ซี เอส เอส เพื่อปรับแต่งดีไซน์ของเว็บนะ custom design ของเว็บด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ ใส่ ซี เอส เอส ได้สำหรับเฉพาะหน้านะ ใส่โค้ดตรง head ได้ตรง body ได้นะครับ ย้อนกลับไปที่ setting อีกรอบหนึ่งนะ การตั้งค่านะครับ จะมีอันที่สองจะเป็น page SEO นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะมาแก้ชื่อของหน้าเว็บที่เรากำลังอยู่อันนี้ก็จะเห็นว่าผมอยู่ที่หน้า home อยู่นะครับ แก้ตรงนี้ได้นะ ข้อมูลหน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ก็มาแก้ได้ว่าจะแก้ชื่อหน้าจะแก้ ยู อาร์ แอล นะครับ จะเปลี่ยนกลุ่มนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะพูดถึงอีกทีตอนเรื่องของตัวหน้าเว็บนะครับ แล้วก็การเข้าถึงตรงนี้นะครับ จะสามารถมา edit ได้นะครับ ว่าจะเป็นเผยแพร่นะ หรือจะป้องกันด้วย password จะให้สมาชิกเข้าถึงได้อะไรพวกนี้ก็มาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของตัวจัดการไฟล์ตรงนี้นะครับ พอคลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะมีให้เลือกเป็นรูปภาพหรือว่าไฟล์ที่เราสามารถที่จะอัปโหลดขึ้นมาได้ ผมเลือกรูปภาพตรงนี้นะ สามารถที่จะสร้างเป็นแฟ้มต่างๆก็ได้นะครับ เราอาจจะอัปโหลดไฟล์รูปทั้งหมดที่เราที่จะใช้ขึ้นมาเลยก็ได้นะ ตอนนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราโดยส่วนมากผมจะไม่ได้อัปโหลดไว้อะคือเวลาเรา edit เว็บค่อยๆ edit ไปเราก็ค่อยๆอัพมาทีละรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็พามาดูว่ามันก็สามารถมาเข้าถึงรูปที่เราเคยอัปโหลดได้ตรงตัวจัดการไฟล์ตรงนี้นะครับ คราวนี้มาถึงส่วนของทั่วไปตรงนี้นะครับ เรามาแก้ไขชื่อเว็บไซต์ได้อะที่เราตั้งไว้ตอนที่เราเลือก template ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็อาจจะอยากมาตั้งชื่อให้เป็นชื่อของแบรนด์ผมนะครับ incoming click แบบนี้นะ เราสามารถมาแก้ตัว favicon ได้นะครับ favicon คือด้านบนสุดตรงนี้ครับ ข้างหน้าคำว่าเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ตัวนี้คือคือ favicon นะครับ เราส่วนมากเราก็จะใช้แบรนด์ของเรานะครับ ใส่แบรนด์ของเราไปนะ รูปภาพการแบ่งปันทางสังคมอันนี้ก็เหมือนเวลาที่เราแชร์ไปที่โซเชียลมีเดียนะครับ มันจะให้มันขึ้นเป็นรูปอะไรหรือเป็นไอคอนอะไร ส่วนมากก็จะใช้เป็นรูปแบรนด์เช่นกันนะครับ ก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดไฟล์เข้าไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือส่วนของทั่วไปนะ ตั้งค่าทั่วไปนะ ส่วนของโดเมนเนี่ยเดี๋ยวผมแยกคลิปอีกทีหนึ่งนะนี่จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนิดเดียวนะครับ ก็เลยอยากจะแยกส่วนไว้นะ ลงมาตรงภาษาและเวลาตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมยกเลยนะ ภาษาและเวลานะ ภาษาของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้นะครับ แต่ค่าตั้งต้นมันจะเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาตรงนี้จะเป็นภาษาสำหรับเวลาที่คนเข้ามาที่เว็บของเราอะครับ เขาจะเจอกับภาษาอะไรนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้ใช้เป็นภาษาไทยนะ ถ้าเราทำตลาดในไทยนะครับ ก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนโซนเวลาตรงนี้นะครับ เราสามารถมาเลือกรูปแบบได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมา force right to left อะไรเนี้ย ก็เปลี่ยนซ้ายไปขวา โดยปกติประเทศเราจะอ่านจากซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาใช่ป่ะ จะเปลี่ยน text direction เป็นขวาไปซ้ายตรงนี้ก็มาติ๊กตรงนี้ก็ได้นะนะครับ ส่วนต่อมานะครับคุกกี้และความเป็นส่วนตัวนะคุกกี้และความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับมันจะปิดไว้อยู่นะครับ ค่าตั้งต้นเราสามารถมาเปิดได้ ซึ่งก็เราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับเขาเรียก cookie consent นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเวลาเราเข้าเว็บก็จะมีเด้งขึ้นมาให้ลูกค้ายอมรับว่าโอเคเว็บเราใช้คุกกี้นะครับ ก็จะมาเปิดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีค่าตั้งต้นพื้นฐานให้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีค่าตัวนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ สามารถก๊อปแบบที่ผมผมใช้นะครับ เอาไป copy paste ได้เลยด้วยนะนะครับ ตรงนี้มันจะตั้งค่าได้ว่าเวลาเด้งขึ้นมาจะให้เด้งขึ้นมาบอกลูกค้าว่าอะไรนะ ปุ่มข้อความที่ลูกค้าจะยอมรับคุกกี้เนี่ยเป็นเป็นมีเป็นปุ่มที่มีคำว่าอะไร พวกนี้ตั้งค่าตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะแปะแปะตัวข้อมูลของผมเอาไว้ให้ด้วยเผื่อจะก๊อปไปใช้จะได้ง่ายๆนะครับ อันเนี้ยเราจะมาเปิดก็ต่อเมื่อเราอยากจะให้เว็บไซต์มัน up and running แล้วอ่ะมีคนเข้ามาได้แล้วเราค่อยมาเปิดก็ได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับแอปพลิเคชันอ่าเชื่อมต่อแอปพลิเคชันจากภายนอกนะครับ ก็ตัวระบบนี้มันเชื่อมแอปภายนอกได้ด้วยนะครับ ส่วนที่คิดว่าน่าจะได้ใช้แน่ๆนะครับลองมากดดูนะ ก็จะเป็นเรื่องของ Facebook Pixel ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีมีมีคอร์สนะครับที่สอนตัวตัวการใช้ Pixel เชื่อมต่อกับเว็บนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูตรงนั้นนะในส่วน section ของของ วี ไอ พี นะครับที่เป็นคอร์สแยกตามแยกตามกลุ่มนะครับแล้วก็ personalization ตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถมาเอาไอ้ snippet ตรงนี้นะครับไปใช้ได้ด้วยนะครับ แต่ก็จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีการทำ funnel ที่ลูกค้าสร้าง member บนเว็บของเรานะครับ แล้วเขาก็เป็น membership นะ เป็นสมาชิกนะ มีมีการสมัครโดยใช้อีเมลอะไรพวกนี้นะครับ ล็อกอินเข้ามาได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราสามารถมา copy snippet ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปแปะบนเว็บ อย่างเช่นผมจะแปะตรงนี้เนี่ยใส่ snippet ตรงนี้แล้วก็บอกว่ายินดีต้อนรับคุณเนี่ยเราก็จะเป็นชื่อลูกค้าแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ลูกค้าจะเห็นก็ต่อเมื่อเขาล็อกอินเข้ามาในระบบเท่านั้นนะครับ ตรงนี้คือ personalization เนาะ แล้วก็สุดท้ายคือ redirect นะครับ สามารถมาเพิ่ม redirect ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนของการตั้งค่าพื้นฐานของเว็บไซต์นะครับ